พี่น้องมิตรสหายถ้าพูดถึงพลั่วสนามของทหารนะครับผมเอาของเฉพาะของทหารที่เขาใช้งานกันจริงๆ มันก็มีหลายตัวหลายแบบเหมือนกันครับผม ผมก็จะพยายามรวบรวมแล้วก็เอามาให้มิตรสหายดูว่ามันมีอะไรบ้างครับผม ถึงแม้มันอาจจะไม่ครบ แต่มันก็เกือบจะครบครับพี่น้องมิตรสหายมันขาดเหลืออะไรก็ลองคอมเมนต์ตอบกลับมาครับ เอาตัวแรกเลยครับเอาตัวใหญ่สุด ตัวนี้ก็คือพลั่วสนามคอจงอางทำไมถึงเรียกว่าคอจงอางก็มิตรสหายดูเอาครับ คอมันเหมือนงูจงอางเขาก็เรียกพลั่วสนามคอจงอาง ตัวนี้มันจะอยู่ในรถบรรทุกรถจิ๊ปนะครับของทหารนะครับพี่น้องมิตรสหาย ถ้ารถจิ๊ปรถทหารไม่มีตัวนี้ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรนะครับ มันก็ไม่ครบครับผมนะครับ อย่าลืมครับ มันมีหลายตัว เอาตัวใหญ่ๆก่อน ต่อไปเราไปดูรุ่นอื่นรุ่นเล็กๆตามไปนะครับ พี่น้องมิตรสหายไปดูตัวต่อไปครับผม ตัวนี้พี่น้องมิตรสหาย ตัวนี้อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่2 World War II ครับผม มันก็ไม่ได้ใหญ่มากครับผม เป็นพลั่วบุคคลครับผม ทุกคนต้องมีครับผมตัวนี้ เขาเรียกว่าพลั่วด้ามตัวทีครับพี่น้องมิตรสหายทำไมต้องเรียกว่าพลั่วด้ามตัวทีก็นี่ครับ มันเหมือนตัวทีครับเขาก็เรียกว่าพลั่วด้ามตัวทีครับ เรียกแบบง่ายๆนะครับ ภาษาชาวบ้านชาวบ้านไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับ ตัวนี้อยู่ในยุคของ World War II นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองครับพี่น้องมิตรสหาย ใครมีก็ต้องเก็บสะสมกันนะครับ ไม่ใช่หาได้ง่ายครับพี่น้องมิตรสหาย World War II ครับพลั่วสนามตัวทีตัวนี้ พี่น้องมิตรสหาย มีกันหรือยังครับผม ไปดูตัวต่อไปครับ พี่น้องตัวนี้ก็ World War II เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นไม่ใช่ด้ามตัวทีแล้ว เป็นด้ามไม้ยาวธรรมดาครับผมตัวนี้นะครับผมซองของเขาแบบนี้นะครับ ส่วนข้างในก็ จะประมาณนี้ครับพี่น้องมิตรสหายนะครับ ตัวนี้ World War II ปี 1945 ครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีครับผมแข็งแรงทนทานครับ ถึงแม้อายุมันจะ 60-70 ปีไปแล้ว มันก็ยังใช้งานได้นะครับพี่น้องมิตรสหาย เราสามารถเอาไปใช้งานติดรถติดเรือได้ครับผมเป็นอุปกรณ์การดำรงชีพการใช้งานจริงๆก็ได้ครับพี่น้องมิตรสหายตัวนี้พลั่ว World War II ครับพลั่วด้ามไม้ตัวนี้นะครับพี่น้องมิตรสหาย World War II ตัวนี้มันจะไม่มีชะแลงครับตัวนี้นะครับพี่น้องมิตรสหายสังเกตดีนะครับ World War II ตัวนี้มันจะแตกต่างกับตัวสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม มิตรสหายตัวนี้ก็คือพลั่วยุคสงครามเวียดนามครับผมตัวนี้ด้ามไม้เหมือนกัน สงครามเวียดนามจะมี2แบบนะครับเป็นด้ามไม้และก็เป็นพลั่วสามพับเดี๋ยวจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับผมดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องมิตรสหายตัวนี้เป็นพลั่วด้ามไม้ยุคสมรภูมิสงครามเวียดนามครับพี่น้องมิตรสหายนี่ครับแบบนี้ครับ ตัวนี้มันจะมีเหล็กแฉลงมาด้วยนะครับพี่น้องมิตรสหายตัวเวียดนามมีเจาะรูมาแบบนี้ครับ ตัวนี้น่าเก็บสะสมครับพี่น้องมิตรสหายใครมีก็เก็บสะสมได้ครับต่อไปมันจะหายากแล้วพี่น้องมิตรสหายนี่ครับมันมีเหล็กแฉลงอะไรพวกนี้ด้วยครับนี่ครับเห็นไหมครับ แบบนี้ครับพี่น้องมิตรสหาย ด้ามไม้ครับ ตัวนี้เป็นปี 1967 ครับผม สวยงามครับ rare item ของสมรภูมิสงครามเวียดนามเรื่องพลั่วสนามก็ต้องเป็นตัวนี้ครับพี่น้องมิตรสหาย พลั่วสนามครับ ใครไม่มีก็เก็บสะสมกันได้ครับผมพี่น้องมิตรสหาย ของหายาก rare item แล้วครับผมพี่น้องมิตรสหาย ไปดูตัวต่อไปครับ นี่ครับพี่น้องมิตรสหาย พลั่วรุ่นปัจจุบันรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นแบบนี้ครับ พลั่วสามพับ ทำไมต้องเรียกว่าพลั่วสามพับ ก็เพราะว่ามันพับได้สามพับครับพี่น้องมิตรสหายแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับปัจจุบันยังใช้งานกันอยู่นะครับพี่น้องมิตรสหาย มันพับแบบสามพับตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็เลยเรียกพลั่วสามพับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยุคอยู่ในยุคของสมรภูมิสงครามเวียดนามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ปี 1969 ครับผมตัวนี้ ครับพี่น้องมิตรสหาย เก็บสะสมเป็น rare item ได้นะครับผม ซึ่งมันจะมีซองอยู่สองแบบ ซองไนลอน แล้วก็จะมีซองผ้าด้วยครับพี่น้องมิตรสหายตัวนี้ครับ ใครยังไม่มีก็รีบเก็บสะสมกันหามาสะสมกันก่อนที่มันจะหายากไปกว่านี้นะครับ พี่น้องมิตรสหายอย่าลืมครับ พลั่วสนามยุคสงครามเวียดนามครับผม ตัวนี้เห็นใช้ณปัจจุบันนี้นะครับผม ปัจจุบันนี้เลยครับสดๆร้อนๆเลยครับ ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นของพวกเกอร์เบอร์พวกอะไรที่ทำให้กองทัพครับผมพี่น้องมิตรสหายตัวนี้ แข็งแรงทนทาน แต่ว่ารูปแบบเขาก็เอามาจากพลั่วสามพับแบบนี้แหละครับ แต่ว่าเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้มันแข็งแรงให้มันใช้งานได้แล้วเบากว่าเดิมครับ นี่ครับสามพับเหมือนกันครับพี่น้องมิตรสหาย สังเกตดูครับ มันมีฟันเลื่อยตัวนี้ครับ เขาจะทำฟันเลื่อยใหญ่ขึ้นครับ รุ่นเวียดนามจริงๆมันก็มีฟันเลื่อยครับ แต่ว่ามันเล็กครับ นะครับ มันเล็ก มันไม่คม เขาก็ทำเพิ่มมาให้มันใหญ่ให้มันคมกว่าเดิมครับ นี่ครับ พลั่วสนามครับ ตัวนี้ยุคปัจจุบันนี้ใช้ตัวนี้ครับพี่น้องมิตรสหาย เอาละครับพี่น้องมิตรสหาย ใครมีรุ่นไหนก็เอามาโชว์เอามาคอมเมนต์กันหน่อยว่าใครสะสมรุ่นไหนไว้บ้างครับ หรือว่ามันยังมีรุ่นอื่นที่ผมยังไม่ได้เอามาให้ดูก็คอมเมนต์ตอบมาได้ครับผม ผมก็พยายามเต็มที่แล้วเก็บได้ประมาณนี้ครับพี่น้องมิตรสหาย มันมีรุ่นไหนบ้างที่อยากให้เก็บสะสมครับ คอมเมนต์มาครับพี่น้องมิตรสหาย จากใจสหายฟูแคมป์แฟนเพจครับผม พี่น้องมิตรสหาย สวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหาย